ก็เลยเดี๋ยวเราไปดูที่ภาพรวมตลาดสักนิดหนึ่งนะครับนะก็ถือว่าวิดีโอนี้เป็น quick update เล็กน้อยแล้วกันนะครับนะก็ตลาดแดงลงมาเพื่อนๆอยู่ที่7นะครับนะลงมาหนักใช้ได้นะฮะแล้วก็ลงมาต่ำสุดในวันนี้นะอยู่ที่ 96,600 นะครับนะนึกว่าจะ 100,000 นะฮะกลายเป็นลงมา 96,000 เพื่อนๆนะก็ถือว่าสาหัสเหมือนกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ Bitcoin เนี่ยก็ยึกยักยึกยักจะแสนไม่แสนนะครับนะอีกไม่กี่ร้อยเหรียญก็ไม่ไปแสนนะครับนะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะวันนี้ก็ลงให้โชว์ซะหน่อยนะครับนะแต่ผมคิดว่า อีกสักระยะหนึ่งแล้วกันนะครับนะหรือว่าปลายทางเนี่ยผมว่ายังไงแสนหนึ่งน่าจะมีให้เห็นได้นะครับนะผมว่ามันใกล้แล้วแหละแต่อย่างที่บอกนะฮะหรือว่าเรารู้อยู่แล้วว่ากราฟมันไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงนะครับมันมีการย่อมาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับนะยึกยักยึกยักอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่ายึกยักลงมารอบนี้ลงมา 96,000 กว่า จะเป็นยังไงนะครับแต่ที่นี่ถ้าเราดูตอนนี้สาย long เรียบร้อยไปแล้วนะครับนะปกติเราเห็นแต่สาย short โดน destroy นะฮะตอนนี้สาย long destroy ไปแล้วนะครับนะเรียบร้อยพอร์ตระเบิดนะครับนะสำหรับคนที่เปิด long กันในช่วงก่อนหน้านี้หรือว่าคนที่มาเปิด long กันช่วงหลังๆ 90,000 กว่าๆนั่นแหละนะครับนะก็ลงมากิน stop loss เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะขึ้นไปกิน stop loss สำหรับสาย short ได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเราดูเนี่ยก็ถือว่าคนตอนนี้แห่กัน short หนักมากๆแล้วนะครับนะ 51% นะ short นะฮะเราพูดง่ายๆเลยว่าส่วนใหญ่คนไม่ long กันในตอนนี้นะครับนะแล้วก็ถ้าดูในเรื่องของตัว heat map นะครับนะก็เราก็จะเห็นได้เลยนะครับนะว่าตัว funding rate เนี่ยยังสุขภาพดีอยู่นะครับยังเขียวอยู่เลย คือโดยเฉพาะคนตอนนี้นะครับเปิด short กันไม่เชื่อว่า Bitcoin จะไปแสนหนึ่งเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ถือว่าตอนนี้ตลาดไม่ได้ฮิตอะไรแต่อย่างใดถ้าเราดูในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาตอนช่วงที่ Bitcoin เตรียมจะดอยเนี่ยนะฮะก็คือตอนนั้นคนเปิด leverage กันเยอะจนเปลี่ยนจากสีเขียวกลายไปเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้ยังเลยนะตอนนี้ยังเขียวอยู่กันตามที่เห็นนั่นแหละนะอันนี้ผมว่าผมเอาข้อมูลนี้มาอัปเดตกันบ่อยๆอย่าเพิ่งเบื่อแล้วกันนะเพื่อนๆเพราะมันสำคัญแล้วก็จำเป็นเราจะรู้ว่าตลาดเนี่ยมัน heat แล้วหรือยังแต่ตอนนี้ถ้าที่เราดูใน indicator นี้คือยังไม่ heat อะไรนะครับซึ่งก็ต้องรอดูว่ารอบนี้ Bitcoin เนี่ยแต่จะแสนเกือบจะแสนนึงเนี่ยนะฮะ จะไปต่อหรือเปล่าหรือจะเครื่อง heat ก่อนอันนี้ก็ต้องรอดูนะครับซึ่งสาเหตุหนึ่งนะครับคงจะหนีไปไม่พ้นในเรื่องของคุณจิมเครเมอร์นะครับที่ได้ออกมา bullish นะครับบอกว่า Bitcoin เนี่ยคือ winner นะ Bitcoin คือผู้ชนะนะครับนะก็พอเครเมอร์บอกมาแบบนี้นะครับนะ bullish เมื่อไหร่นะครับนะดอยเมื่อนั้นนะครับตู้มเลยเพื่อนรวมถึงคุณอีลอนมัสก์ยัง retweet ด้วยเลยนะครับแสดงว่าเห็นด้วยนะครับ 100% นะครับนะคุณจิมเครเมอร์ bullish เมื่อไหร่ โดนตบร่วงเมื่อนั้นนะครับถือว่าเป็น Cramer effect จริงๆในณขณะนี้ครับแต่หากถ้าใครมองว่าจิมเครเมอร์จะทายผิดจริงๆเนี่ยแสดงว่า Bitcoin จะไปถึง 1 ล้านเหรียญนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ช่วง bear market เขาได้ออกมาบอกนะว่า Bitcoin ไม่มีทางที่จะไปถึง 1 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับอ่ะก็ถือว่า 1 ล้านเป็นไปได้หรือเปล่านะครับถ้าเรามองแบบนี้นะ ทีนี้จะไปดูที่ Bitcoin กันบ้างนะครับนะก็ถือว่าอาการไม่ค่อยจะดีนะครับเพื่อนๆตอนนี้อยู่ที่ 97,000แหละนะลงมาในช่วงหัวค่ำเนี่ยหนักใช้ได้เลยนะครับนะลงมาถึง 95,600 แล้วก็เด้งกลับขึ้นมาเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับหลังจากนี้แต่ถ้าเราดู time frame day เนี่ยถือว่าเกิด divergence นั่นแหละนะครับผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะพอรู้นะครับตอนนี้ก็เกิดในเรื่องของตัว bearish divergence ที่ได้คุยกันไปในคลิปวิดีโอตอนช่วงเช้าวันนี้นั่นแหละนะครับก็ถือว่าเป็น bearish pattern แล้วกันเนาะในเรื่องของราคาเนี่ยขึ้นไปนะครับแต่ RSI เนี่ยไม่ทำ high ใหม่แล้วนะครับนะก็ถือว่าเกิดขึ้นได้เรื่อยๆอยู่แล้ว ในช่วงที่ RSI อยู่ในโซนที่เป็น overbought นะครับนะซึ่งก็ถามว่ามันจะเป็นต้องเกิดแบบนี้ไหมก็ส่วนใหญ่หรือว่ามีโอกาสจะเป็นบ่อยแล้วกัน นะครับซึ่งถ้าเราดูในช่วงตอนเดือน มานะครับนะในช่วง เดือนมีนาคมเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับนะก็ถือว่าเกิด divergence เหมือนกันนะครับนะในเรื่องของตัว bearish divergence นะราคาทำ high ใหม่ แต่ RSI เริ่มไม่ไปนะครับนะแต่ก็ยังไงผมคิดว่า เรียกว่าไงดีครับสำหรับผมนะผมว่าบางทีมันอาจจะต้องทำ divergence สัก 2 จุดอะเพื่อนๆ1จุด2จุดประมาณนี้นะครับนะ คือถ้าดูอ่ะ divergence รอบแรกลองนึกสภาพนะตอนนี้เราอารมณ์เหมือนตอนเนี้ยนะเราอารมณ์เหมือนตอนช่วงเดือนมีนาที่เกิด divergence แบบนี้ แล้วก็โดนตบร่วงลงมา แล้วกลับขึ้นไปทำ high ใหม่ได้ ถ้ามันเกิดอีกรอบหนึ่งเนี่ยหรือบางทีมันอาจจะเกิดอีก3รอบก็ได้นะเพื่อน1รอบ2รอบอีกรอบหนึ่งแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน คือ divergence มันไม่ได้เกิดแบบปุ้งแล้วต้องจบเลยนะเพื่อนๆมันสามารถที่จะเกิด divergence ได้แบบนี้เลย อย่างเงี้ย เกิด divergence ปึ้งแล้วลงแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนะซึ่งตอนนี้ มันเกิดแล้ว1รอบนะตอนนี้นะครับเกิดแล้ว1จุดเกิดแล้ว1จุดเนี่ย1จุดถ้าเรามองว่ามันยังขึ้นต่อได้แสดงว่ามันจะเป็นแบบนี้เปี้ยง เปี้ยง อ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูนะครับนะแต่รอบตอนเดือนมีนาเนี่ยเกิด2จุดนะตอนนี้เราเพิ่งแค่1จุดเองนะครับนะทีนี้จะไปดูที่ ช่วงเดือนตุลานะครับตอนปี 2023 นะครับนะตอนนั้นก็เกิด2จุดเหมือนกันนะเพื่อนๆลองนึกสภาพเราย้อนกลับไปนะฮะ divergence นะ เปี้ยง แล้วก็สะบัดสะบัดเริ่มย่อเนาะ แล้วขึ้นต่อฮะ แล้วขึ้นต่อนะแล้วค่อยเกิด divergence อีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้ จุดนี้ แต่ครั้งนี้ไม่ลงด้วยนะเห็นปะเกิด divergence ไม่ได้แปลว่าจะลง ไถขึ้นไปเรื่อยๆฮะ จาก 36,000 ไป 40,000 divergence นะจนเกิดอีกจุดหนึ่ง3จุด1จุด2จุด3จุด1จุด2จุด3จุด ก็ยังไม่ลงฮะ ขึ้นต่อ อีกจุดหนึ่งนะฮะลงไปอีก divergence หนักเลยเพื่อนๆตอนนี้นะฮะนะ หลายจุดใหญ่ๆ 3-4 จุดนะฮะ divergence แล้วค่อยลง <laughs> ถามว่ารอบนี้มันเกิด divergence ครั้งแรกเนี่ย แม่ก็พูดยากแต่ก็น่ากลัวแหละนะเพื่อนๆน่ากลัวแต่มันเพิ่งเกิดครั้งแรกเนี่ย1จุด นะครับนะ ครั้งเนี้ย2.12เราค่อยลง ครั้งนี้ หลายจุดเลยครั้งนี้ 1 2 3 4 จุด ถึงค่อยตู้มลงมาแรงๆจาก 47,000 ลงมาเหลือ 40,000 ก็แรงนะประมาณสักแบบ16 17% ถือว่าแรงใช้ได้นะเพราะว่ารอบนี้ย่อประมาณ 20% นะครับจริงๆย่อประมาณ 20% แหละก็คือย่อสุดแหละอ่ะใช่ 20% นะครับนะก็ ไอ้ที่มันย่อแรงๆในช่วงปีที่แล้วเนี่ยนะฮะก็ถือว่าต้องรอจนแบบ เรียกว่ายังไงดีนะครับนะ 3-4 จุด 4-5 จุดด้วยซ้ำนะครับนะสำหรับการเกิด Divergence นะครับรอบนี้ก็เหมือนกันนะครับนะเกิด Divergence เปี้ยง ย่อนะแล้วไปต่อ เกิด Divergence อีกทีหนึ่ง เปี้ยงถึงค่อยลงนะครับนะอ่ะก็ผมว่ารอบนี้ก็พูดยากนะครับเพื่อนๆนะว่ามันจะลงหรือเปล่าแต่ก็มีโอกาสย่ออยู่แล้วนะครับนะแล้วก็ถ้าเราดูตอนช่วงปี 2020 นะฮะ เกิด Divergence ย่อแล้วไปต่อเกิด Divergence อันนี้ย่อหนักนะครับนะตอนช่วงที่ราคา Bitcoin 12,000 ไปอย่างลงมาหนักจาก 12,000 ลงมาเหลือ 11,000 ก็ประมาณ 20% อ่ะก็ถ้ารอบนี้มันจะย่อลงมา 20% จริงๆผมว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วกันแต่ผมมันจะย่อจริงหรือเปล่านะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันต้องใช้ประมาณสัก3ถึง4รอบเหมือนกัน 3-4 รอบนะกว่าที่จะลง แต่ผมว่าระยะสั้นๆเนี่ยอาจจะเป็น time frame 4 ชั่วโมงอะไรแบบนี้อาจจะโดนผลพวงนะครับอาจจะย่อลงมาแบบนี้แล้วไป แล้วเกิด divergence อีกรอบหนึ่งอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับนะก็ต้องรอดูนะครับแต่ก็ถือว่า ผมคิดว่ายัง ไม่รู้สิผมว่าน่าจะยังมีโอกาสยังไหวอยู่นะครับนะยังพอลุ้นอยู่นะครับยังไม่ใช่ว่าโอ้โหจบแล้วเพื่อนนะครับ Bitcoin top ที่ 99,000 ผมว่า น่าจะยังไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะถ้าเราดูในเรื่องของตัว Net Unrealized Profit and Loss ตอนนี้ยังไม่ได้ถึงโซน Greed อะไรแต่อย่างใดเลยเพื่อนๆนะถือว่ายังเรียกได้ว่ายังไงดีตอนนี้เราอยู่ในโซนที่เป็นแบบ โซน belief นะครับนะโซนใกล้ละนะครับนะใกล้ละแต่ถ้ามันขึ้นไปอีกสักเฮือกนึงเนี่ยนะฮะจนอยู่ในโซน euphoria หรือว่าโซน greed เนี่ย ผมว่าเต็มตัวนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงโซนนั้นเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเรามี CME Gap นะครับเพื่อนๆนะอยู่ที่ 98,891 นะครับนะซึ่งก็ ถือว่าวันจันทร์นะครับพรุ่งนี้แล้วนะจะเปิดทำการนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าราคามันจะขึ้นไป fill gap ด้านบนได้เลยหรือเปล่าในกรณีที่มันออกข้างแบบนี้นะหรือว่าลงไป 97,000 96,000 อะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเรายังมี CME Gap คอยช่วยเหลือหรือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยบวกแล้วกันก็ต้องรอลุ้นนะว่ามันจะขึ้นไปได้หรือไม่นะครับประกอบกับอีกหนึ่งข้อมูลนะครับก็คือ USDT Market Cap นะครับในช่วงนี้ถือว่าเริ่มพัมขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าเราดูเนาะก็คือขึ้นมาเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ USDT Market Cap มันขึ้นมาเนี่ยหรือว่า flow เงินต่างๆมาหลั่งไหลเข้ามาในโลกคริปโตเนี่ยหรือว่าเข้ามาใน USDT ก็หมายความว่าตลาดคริปโตมีโอกาสจะพัมนั่นแหละนะครับเพราะว่า USDT เปรียบเสมือนสะพานที่จะไปได้ราคาเหรียญต่างๆเพราะว่าเหรียญต่างๆมันมีคู่ pair เป็น USDT แล้วถูกไหมถ้าเราดูนะครับเวลาที่มันพัมขึ้นมา ก็คือเป็นขาขึ้นนั่นแหละนะครับนะซึ่งตอนนี้ เพิ่งได้พัมมาหนักๆในช่วงนี้เองนะครับนะก็ถือว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับสำหรับ flow ต่างๆแล้วก็ถ้าเราดูในช่วงเดือนนี้นะเพื่อนๆ November นะครับ Tether เนี่ย มิ้นนะฮะหรือว่ามีการเพิ่มเม็ดเงินเข้ามาถึง 15 billion นะ 15,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับถือว่าแสดงให้เห็นถึงรายใหญ่ต่างๆ ที่ต้องการเทรดเตอร์แล้วกันในตอนนี้นะฮะถือว่าโหดมากๆเพื่อนๆโอ้โห อันนี้ผ่านไปแค่แบบ 20 กว่าวันนะครับ 24 วันเนาะซัดไป 15 billion แล้วนะครับนะถือว่าอีกหนึ่งปัจจัยที่ผมว่ายังเป็นมุมมองที่บวกอยู่ในตอนนี้ครับ โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับยังไงก็มาเด็กนิดนึงนะเพื่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ